ตัวดีเลย
เละ
กล้วยตั้งแต่เด็กๆแล้วพี่แกล้งผมตลอดไม่เอาอะตั้งแต่สารเลยพี่เอาไก่มาแกล้งผมอะ
เละหรือเปล่าวันนี้
เฮ้ยเป็นยังไง เอาหมดเลย
Yo, yeah, นิกกี้ what's up man? Hey, what's up ยังโอมเพื่อนรัก
Let's get it, man. Yo,
ตอนนี้กูมาแล้วกับยังโอม
เอาแย่งเลย
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเขาแรปกันอยู่เฮ้ยอย่าเข้ากล้องเลยวะเขาแรปกันอยู่เฮ้ย
น้องบอกว่าเด็กเสิร์ฟผม บอกผู้จัดการไปเรียกผู้จัดการมาไล่ดิ รอพอเนี่ยบอก
เฮ้ยนี่แก๊งฮิปฮอปนะ ชอบดูตลกชื่อจินจุ้ง แต่ว่ามีคนหนึ่งมุ่งไอ้เดบอนทำอะไรอะ
นึกว่ากลับแล้ว
กินกุ้งอย่ามายุ่ง
เออ
นะ ปั๊บ นี่ คำนี้นี่ เพื่อนน้องที่รักเท่านั้น
ครับพี่เบิ้ล
คำเดียวหมด
ขอบมากพี่
คำเดียวหมด นิก กี้
โอ้โห
นิกกี้
เชี่ย
คุณกำลังจะเป็นฮิปฮอปอันดับโลก
โอ้
เพราะคุณกินกุ้ง ตัวเป็นจุ้ง ไม่สะดุ้ง ไม่พุ่ง แล้วจะลุ่ง
แล้วกุ้งมาจากไหน
ประจำเลยครับ
ร้านติดแม่น้ำเจ้าพระยากุ้งจะมาจากไหนอ่ะ
เจ้าพระยา
ร้อยล้านอยู่เหมือนกันโคตรฮาเลยโคตรฮาเลย
ไม่ใช่คนขอนแก่น
เออ